สำหรับคลิปนี้ ยังอยู่ที่ปากช่องนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับพาป้าปอมาระลึกความหลัง เมื่อครั้งตอนเช้าๆแรกบรรจุอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นะครับ โรงเรียนไพเย็นวิทยาซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อ นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นโรงเรียนมัธยมที่อำเภอปากช่อง นะครับ เมื่อคืนก็นอน ที่ทางเข้ามวกเหล็กนะครับที่มวกเหล็ก ขี้เกียจขับรถนะครับ ก็ตอนนี้ อยู่ในอำเภอปากช่องนะครับ ก็มาเจอตลาด เช้าๆครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะ สวมแมสแล้วก็เดินพาพวกเราเดิน ชมตลาดกันหน่อยนะครับ ว่าจะมี ขนาดไหนนะครับแตกต่างจาก สถานที่ที่บ้านพวกเราอยู่กันขนาดไหน นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพากันไปดูนะครับ มาเลยนะครับ เดินเข้าไปในตลาดสดมิตรภาพอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาประตู เข้าภาคอีสานนะครับ ซึ่งก็เป็นถิ่นเก่าของป้าพอยุพินนะครับ ซึ่งป้าพอยุพินก็เคยบรรจุเป็นข้าราชการครู ที่ โรงเรียนพญาเย็นวิทยา เก่านะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอปากช่องเนี่ยครับ ก็เป็นที่คุ้นเคยดีของป้าพอยุพินนะหลวงพ่อก็มาเที่ยวบ้างนิดหน่อยสมัยนู้นนะครับ ซึ่งนี้ก็คือตลาดปากช่องนะเดี๋ยวนี้เวลาคนไปภาคอีสานก็จะไม่ค่อยเข้าแล้วในอำเภอปากช่องนะมันมีทางเลี่ยงเมือง อันนี้ก็เป็นตลาดสดที่ถ้ามาจากกรุงเทพเข้ามานี่ อย่าพ้นจากตัวอำเภอนะครับพ้นจากตัวตลาดนะไม่ใช่ตัวอำเภออยู่ใกล้ๆกับอำเภอตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับ ตัวอำเภอนะครับพ้นจากตลาดมานิดหนึ่งนะครับเป็นตลาดสดซึ่งก็ให้พวกเรา เช้าๆนะครับหลวงพ่อเช้าๆก็เดินตลาด นะ ดูที่ว่าที่ปากช่องกับแถวบ้านเรานะแต่แถวบ้านเรานี่ มันแตกต่างกันมีอะไรบ้างนะครับก็เดินดูไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนักนะครับเช้ายังเช้ามืดอยู่ นะก็พาพวกเราชมตลาดก็แล้วกันนะถือว่าเป็นประสบการณ์ นะครับ พอดีป้าพอยุพินชอบ นะ ลงจากรถปุ๊บหายตอมไปเลย นะ ก็ตลาดก็มีการคัดกรองมีการ วัดอุณหภูมิอะไรกันเรียบร้อยนะตามภาษาโควิดระบาดนะครับ ก็มีคนจับจ่ายใช้สอยมีการคาด เมตรผ้าปิดปากอะไรกัน นะครับ ก็ ดูการป้องกันอะไรก็เหมือนกันกับบ้านเรานะ ครับ เทียบดูนะครับ ก็มีขายอะไรบ้างนะครับหลวงพ่อก็พาพวกเราเดินชมตลาดกันแล้วกันบางคนไม่มีโอกาสได้มา ก็ถือว่าหลวงพ่อทัวร์แล้วกันนะพาทัวร์เป็นไกด์พาทัวร์ หลวงพ่อไม่ใช่คนขี้คิดหรือขี้เหนียวนะไปไหนก็เผื่อแผ่พวกเราด้วยพาพวกเราไปเที่ยวไปด้วยนะครับ ตามหลังมานะ อย่าเดินล้ำหน้าหลวงพ่อเดินตามหลังมา ก็ใช้กล้องถ่าย2-3ตัวตัดต่อ work บ้างไม่ work บ้างก็แล้วแต่นะ ก็มีขายของกินใช่ส่วนมากนะครับส่วนใหญ่เป็นของกินนะตลาดสดเนี่ย นะครับ ซึ่งเป็นเช้ามืดเลยนะครับเช้ามืดก็เมื่อคืนหลวงพ่อก็นอนที่มวกเหล็กนะครับ Sleep Garden Sleep on Garden นะขับรถรวดเดียวไม่ค่อยจะไหวมันมืดก็แวะนอนที่มวกเหล็ก นะครับ รีสอร์ทที่มวกเหล็ก ก็ตื่นเช้ามาก็ เนี่ยนะครับก็พาพวกเรามาเดินตลาดกันดูนะครับว่ามีความแตกต่างไหมกับตลาดบ้านเรา นะ ดูนะครับ ก็มีขาย ของกินได้ส่วนใหญ่นะครับของกินส่วนใหญ่ก็คนที่มาจับจ่ายใช้สอยก็บางตาไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ดูนะครับ ใน หลวงพ่อก่อนเข้ามาในตลาดก็จัดการคาดแมสปิดปากเรียบร้อยเหมือนกันนะครับไม่กล้าเสี่ยงกับ ท่านโคนะท่านโควิด นี่ก็คืออาคารนะครับที่เห็นก็คืออาคารตลาดสดตัวจริง นะตลาดสดมิตรภาพคือชื่อของเขานะครับอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือประตูขึ้นภาคอีสานนะครับ ก็ถึงมาถึงตรงนี้ก็เรียกว่าเข้าประตูแล้วหลวงพ่อเข้าประตูมาเรียบร้อยแล้วนะครับมุ่งหน้าขึ้นไปภาคอีสาน บ้านพ่อป้าพอยุพิน จุดหมายปลายทางก็คือ บ้านมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม นะครับ นี่ก็คืออาคารนะครับ อาคารตลาดสด เนาะ ก็ตามหลังไว้ดีนะเดี๋ยวหลวงพ่อขึ้นรถก็ขึ้นรถตามมาด้วยเดี๋ยวอย่าตกรถตกหล่นอยู่แถวนี้นะครับ พาพวกเราชมตลาดกันเท่าที่โอกาสจะอำนวย นะ หลวงพ่ออยากจะแวะตรงไหนก็พาพวกเราแวะตรงนั้นแล้วกันนะในคลิปเดินทาง 2,368 กิโลเมตรไปกลับ อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ดูว่าหลวงพ่อจะได้อะไรมากกว่าพวกเราบ้าง นี่ก็เดินเดี๋ยวแวะเข้าไปในอาคารสักหน่อยนะครับอาคารตลาดสดที่เขาสร้างไว้ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ เผื่อพวกเราเดินผ่านไปผ่านมาจะได้แวะนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยได้แวะเข้ามาในตัวอำเภอปากช่องนะครับมันมีทางเลี่ยงเมืองอยู่นะไปออกลำตะคองทีเดียวเลย นะไปทางโน้นนะไปเขาใหญ่ไปลำตะคองเลย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเข้ามานะแต่นี่ลุงผอเข้ามานะลุงผอก็เคยมานอนมาอะไรอยู่หลายวันอยู่นะครับสมัยมาสัก 20-30 ปีที่แล้ว อันนี้นี่ก็คือสภาพภายในอาคารตลาดสดนะครับ เมื่อกี้นี่พาเดินล่องถนนนะครับล่องถนนหน้าอาคาร มันก็เหมือนกับตลาดสดทั่วไปนะลุงผอก็แค่ เดินนิดๆหน่อยๆนะให้พวกเราได้เห็นระยะไกลๆว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดินกลับ นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจากตลาดสดอื่นทั่วไปนักเท่าไหร่นักนะครับ พาทัวร์ตลาดสดเช้าๆกันนะครับ ก็เดินออกนะครับก็เดินออก มีมะพร้าวขายผลสดผลไม้ตามฤดูกาลได้ส่วนมากนะครับที่ขายแต่ที่ขาดไม่ได้คือลอตเตอรี่เกินราคานะ ถึงเกินก็มีคนซื้ออยู่ได้อยู่นะครับเกินมากนะจุดหน้าใบมันขายตั้ง750 800นะ ก็ แล้วแต่นะลุงผอไม่ได้ซื้อหรอกที่ตรงนี้เพราะว่าไม่มีเลขที่ต้องการ นะ ก็นี่ก็คือสภาพ กว้างของถนนนะครับถนนเก่านะครับถนนที่ผ่านเก่า อันเก่านะครับถนนหมายเลข4ถนนหมายเลข2นะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนขึ้นสู่ภาคอีสาน เนี่ยก็ผ่านทางเนี้ยนะครับ ถนนมิตรภาพถนนหมายเลข เอาครับ ก็คิดว่าพวกเราก็คงจะ ได้ชมนะลุงผอพาเที่ยว นะครับ ไปเที่ยวกับลุงผอนะครับสำหรับรอบนี้ในคลิป การเดินทาง 2,368 โลจากสุราษฎร์มาสารคามไปกลับนะครับ คลิป 2,368 กิโลเมตรนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับแวะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นะแวะตลาดสดแล้วก็ ป้าผอยุพิน นะป้าผอยุพินจะมารำลึกความหลัง ซึ่งอดีต เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเคยมาสอนอยู่ที่นี่นะครับเป็นครูผู้สอนอยู่ที่นี่ นะครับ โอเคนะครับ ก็คงจะ ได้บันเทิงไม่มากก็น้อยแหละครับอากาศเริ่มเย็นนิดๆนะครับแค่นี้นะครับ ก็คอยติดตามคลิปต่อไปกันอีกนะครับว่าลุงผอจะพาพวกเรา ไปกันแถวไหนนะครับไปกันแถวไหน ซึ่ง ก็เรื่อยเปื่อยนะชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป นะหาความสุขกันเรื่อยเปื่อยนะในการหาประสบการณ์ใส่ ตัว แล้วคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ